สวัสดีตอน8โมงเช้าค่ะทุกคนเมื่อวานนะคะพี่แป้งชมลงคลิปเยอะมากๆเลยนะ จนมันไม่แจ้งเตือนน้องๆแล้วมั้งก็เลยอยากรู้ว่าคลิปนี้นะคะน้องๆเห็นคลิปพี่แป้งชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกเวลากันด้วยนะ บอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้นะคะ ถูกใจน้องๆผู้หญิงแน่นอนนะคะ ขนาดตัวพี่ยังอยากได้มากๆเลย มันเป็นทรงผมผู้หญิงนะคะ ที่เป็นลอนนะน้องๆสีบลอนด์ทองขาวๆแบบนี้แบบผมเจ้าหญิงบาร์บี้อะไรแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าน้องๆหลายๆคนมีสิทธิ์ที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะ เพราะเขาแจกตั้ง 10,000 ชิ้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ใครที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้ยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่แป้งชมหรือกดแจ้งเตือนเนี่ยกดด้วยนะ ไม่งั้นนะของเขามาแล้วจะกดรับไม่ทันนะคะ เมื่อเราใส่มาก็จะสวยแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดใส่กับชุดอะไรก็สวยไม่มีไม่ได้แล้ว และ map ที่น้องนะคะจะได้ทรงผมฟรีในครั้งนี้นั่นก็คือ map นี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีของฟรีเยอะแยะเลยนะน้องๆที่แจกใน map นี้นั่นเองนะคะ แต่บางคนเข้าไปเล่นในโทรศัพท์เนี่ย lag นะคะ ต้องลองดูนะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะให้กดโอเคตรงนี้ไว้นะคะ จากนั้นก็กด play ได้เลย แต่ฟังกันก่อน เพราะว่าของชิ้นนี้เนี่ยมันยังไม่มานะ พี่แป้งชมเพียงแค่มา spoil บอกน้องๆไว้เฉยว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกให้ดีๆ เพราะจะมีของฟรีที่เป็นทรงผมชิ้นนี้มานั่นเองในเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้ก็เหมือนเดิมนะคะ กดติดตามช่องพี่แป้งชมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย วันนี้นะคะจะมีของฟรีเยอะแยะมากมายเลย ส่วนใครนะคะที่ดูเมื่อวานไม่ทันนะคะ ไปรับของฟรีของเมื่อวานก่อนก็ได้ในระหว่างรอคลิปต่อไปนะ เพราะแจกเยอะมากๆเลย แล้วก็มีหลายชิ้นด้วยไม่อยากให้น้องๆพลาดนะคะ ยังไงใครที่อยากได้ทรงผมนี้นะก็คอมเมนต์บอกพี่แป้งชมมาด้วยนะ หากเข้ามาเมื่อไหร่พี่จะรีบมาทำคลิปบอกน้องๆทันทีเลยค่ะ